สวัสดีนะคะ วันนี้แม่เจสันมาทักทายเด้อพี่น้องจ๋า มากับหมู่ นี่ ไปไสกันติ ไปหาเก็บกระเทียมป่า <laughs> มันออกแล้วค่ะ กระเทียมป่า ปุ่นนั่งรถมา 1 ชั่วโมงเลยพี่น้องเอ๋ย ไปลุยกันเด้อค่ะเด้อ พี่น้องจ๋า ต้นกระเทียมป่าอยู่ในหั้นเด้อจ้าเด้อ ไปลุยเบิ่งกันจ้า นี่จ้ะต้นกระเทียมป่าของเฮานี่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ต้นกระเทียมป่ากำลังเกิด กำลังเกิดเลยจ้ะ เต็มอยู่พุ้น พุ้นเลี้ยวขึ้นไป นี่ แม่นเบิดเด้อนี่เด้อ ต้นกระเทียมป่าเด้อค่ะเด้อ มาเก็บนำกันเด้อค่ะ นี่ กระเทียมป่าเฮา ใบกำลังอ่อน มันกำลังเกิด ไป อันนี้ให้เห็นก่อนเด้อพี่น้อง มีฮอดอันผักงอกมันนะ เนี่ย ต้นอันนี้เพิ่นว่าคือจั่งผักงอก มันแม่นบ่ แต่ว่าแม่เจสันยังบ่ซ้ำเคยกินเด้อจ้ะเด้อ นี่ ต้นนี่ อันนี้ก็ต้นกระเทียมป่า นี่ ต้นกระเทียมป่าเฮา ไป หาลุยตัดกันค่ะ เอามีดมาเด้อจ้ะเด้อ บัดนี้ เล่นเอามีด อ่ะ ไปลุยกันค่ะ เอา นี่ต้นกระเทียมป่าเด้อพี่น้องจ๋า ทางบ้านทางเมืองไทยเฮา เบิ่งกันเด้อนี่ เป็นรสชาติแบบใดที่รสชาติกระเทียมมันก็เป็นคือจั่งกระเทียมบ้านเฮาจ้ะ แต่ว่ารูปร่างมันบ่คือกัน แม่เจสันเอามีดมา นี่สิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ นี่ต้นกระเทียม หอมนี่มันกำลังเกิดค่ะ มันกำลังออกมาใหม่ๆ ต้องรออีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ค่อยสิต้นใหญ่ ส่ำนี้กำลังพอดี พอดีค่ะ แม่เจสันมักสไตล์แบบนี้ค่ะ มันนี่ใส่ถุง เดี๋ยวขอวางไว้ก่อน เอาถุงมาใส่เนาะพี่น้อง นั่งรถเมล์ นั่งรถบัสกันมา 1 ชั่วโมงพุ้นเอ้ย ค่อยสิฮอดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ฮะ ไม่เอา ไม่เป็นไร บ่ บ่จ้ะ เล่นมือนี่ละ ขอบคุณค่ะ อ่ะ เฮ็ดจั่งซี้เลย เนาะ อ่ะ เฮ็ด มารับมาชมกันเด้อ เขาเก็บป่ากระเทียม ต้นกระเทียมป่าเฮาหอมๆ หวานๆ ไปผัดอีหยังแซ่บแน่ เฮ็ดจั่งใด คั้นส้มผักกะแซ่บจ้ะ คั้นส้มผักกะแซ่บ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อย นี่ ตายนี่ เอามีดจิ้มเข้าไปเลยค่ะ เอากรรไกรเฮ็ดบ่ได้ดอก มันต้นบ่ส่ำใหญ่ปานใด นี่ นี่ เนาะ เห็นบ่ นี่ กระเทียมป่าเฮา อ่ะ ลุยเก็บอีก หลายหลายโพดนะพี่น้องเลย เอา หันใส่ เอากล้องเฮา โอ้ย เงือกนี้ฮอดน้ำ ใช้เวลาเติบอยู่เด้อค่ะ เก็บกระเทียมเฮา นี่ บางคนก็มาขุด เอาเหง้าเอาหยังไปเด้พี่น้องจ๋า จั่งซี้ เห็นบ่ หวานหอมจ้ะ กระเทียม เทิงหมู่อยู่หม่องเฮ็ดงานเพิ่นก็จองให้แม่เจสันเก็บไปขายพร้อม เพิ่นสั่ง 500 มานะ เฮ้อ ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล 100 โครน เอา ก็สิเก็บให้เพิ่นพร้อมละ เพิ่นสั่ง 500 จ้ะ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เพิ่น พี่น้องเอ้ย งามให้ค่ะ ต้นมัน อันนี้มันต้นหนาม เดี๋ยวมันสิปักเฮา นี่เห็นบ่ ต้นงามๆ พี่น้องเอ้ย นี่ ขนาดแต่ต้นส่ำนี่ก็สิเป็นดอกแล้ว นี่ งามให้ขาด มาจะมา ปุ่น เหลียวขึ้นไปมันกักซากปุ่นน่ะพี่น้อง เขียวเขียวอำลำ เขียวไปเบิด อันนี้มันต้นน้อยอยู่ ยังบ่ส่ำต้นใหญ่ ต้นจั่งซี้ล่ะแซ่บพี่น้องจ๋า หวานดีหยังจ้ะ คั้นสู่ผักมันแซ่บคักปุ่น หมู่ก็เก็บอยู่ทางปุ่น <laughs> หมู่ปุ่น ปุ่น วันนี้ลูกชายบ่ได้มา ลูกชายเฮ็ดงาน แม่มาก่อน หลายโพด มันหลายๆ สิ จักสิตัดหม่องใด <laughs> อ่ะ นี่แค่ตั้งขากล้องกันเด้อ เอา ลุยตัดกันค่ะ ไป เอามีดจิ้มเข้าไปเลยจ้ะ พุ้น นี่ มีดจิ้มเข้าไปเลย กระเทียมป่าเฮา พุ้น เลี้ยวขึ้นไป แต่เฮาสิดกมันก็ดกบ่ได้ดอก มันก็สิได้อยู่ละ มันถึงสิต้อง เอา มันบ่ จ้ะ ถ้าเฮาดกมันจะเป็นสไตล์นี้ เนี่ย จั่งซี้ สู้เฮาเล่นมีดบ่ได้ เล่นมีดดีกว่า เบิ่ง ให้เบิ่งรอบๆ ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยตัดกัน พุ้น ทักทายกันเด้อค่ะเด้อ นี่ป่ากระเทียม ต้น เข้าป่าเก็บต้นกระเทียมกัน มันกำลังขึ้นจ้ะ พู้นไปเบิดพุ้น มันแม่นเบิดเลยพุ้น เขียวอ้ำล้ำอยู่พุ้น ไป ลุยเก็บกันค่ะ นี่ หอมปานหยัง เก็บไปบ้านเนี่ยกินเต็มห้องเลยพี่น้องเอ๋ย ไป เอาหญ้าออกไปพร้อมนะ เอาอันเศษบงมุงใบไม้ มันก็ดึงออกไปพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ มันต้นน้อยเนาะ ต้นมันกำลังอ่อน ต้นอ่อนอยู่ มาไว ต้องรออีกประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์มาเก็บ พอดีเลยจ้ะ พุ่น เห็นบ่ นี่ เป็นกำลังใจให้แม่เจสันแหน่เด้อ มาทำคลิปเก็บกระเทียมป่านี่ มาเก็บให้ฮู้ให้เห็นนำกันจ้ะ กระเทียมป่าออกแล้ว ขายแพงซ้ำ ถ้าอยู่ในห้างแพงเด้อจ้ะเด้อ กระเทียมป่านี่พอยุบน้อยๆ นี่ แพงฮ้ายขาด พี่น้องเอ๋ย ส่วนมากแหละฝรั่งละเพิ่นซื้อกินเนาะ คนไทยเขาก็บ่ซื้อกินดอก น้อยมาก ก็ไปหาย่างเก็บเอาโลด ไป พี่น้องเอ้ย ขอตัดต้นไม้น้อยๆ นี่ออกก่อนนะ ต้นมันก็บ่ทันใหญ่นะ ต้นก็ได้เนาะ ได้พอกินพอเก็บ เอาไปให้เขาเจ้าเพิ่นนำ เจ้าของกินพร้อมจะไปคั้นส้มผัก ผัดน้ำมันหอย ลวกกิน บ่ลวกเฮาก็ล้างกินได้เลยพี่น้องจ๋า ลุยกันต่อจ้ะ หมู่เก็บกระเทียมป่านำกัน เป็นจั่งใด ได้บ่ เมื่อยขา เออ ว่าแล้ว โดนๆ นั่งเนาะ พี่น้องเอ้ย ไป ลุยเก็บอีกบาดนี่ เก็บนำกันเด้อจ้าเด้อ มาเป็นกำลังใจเบิ่ง เก็บผักป่านำกัน
เฮ็ดกุ้ยช่าย เพราะเฮ็ดกุ้ยช่าย บ่ พอดีอ่อน
พายใส่รถบัส ใส่รถเมล์กลับบ้านนี่ หอมทวนเหรอ <laughs> ฝรั่ง ฝรั่งหัน
หอมเขา เออ เขาเหม็นหมดแล้ว
หอมหากิน หอมหากินต้นกระเทียม เดี๋ยวกินกระเทียม มาแต่ไสน้อ สิว่าแล้วเนาะ
น้อยวัยรุ่นมันถามแล้วว่ากินอีหยัง
ว่าแล้ว แต่ว่าอันนี้ล้างง่าย ต้นน้อยเนี่ยล้างง่าย มาเก็บกระเทียมป่าเด้อจ้าเด้อ มา มา อยู่แถวใกล้แถวไกล อยู่แถวสต็อกโฮล์ม
โอ้ย สาวสต็อกโฮล์มมาเต็ม
แม่น มาหาเก็บแถวนี้ล่ะ มาเก็บนำกัน มันกำลังขึ้น กำลังงามอยู่จ้ะ กำลังน้อยอยู่
น้อยอยู่
เออ มันกำลังน้อย อีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแม่นงามคักเนาะ พี่ทับทิม อีกอาทิตย์สองอาทิตย์มันงามคักเนี่ย มันน้อยๆ อยู่นี่
แต่ว่าก็เป็นดอกเลยเด้ ดอกเลยเด้
จังว่า ต้นน้อยๆ มันก็เป็นดอกเหรอฮะ
เออ
ก็แปลกอยู่ดิ เนี่ย เก็บจังซี่แหละ เข้าป่าเข้าดง หาอยู่หากินนำกัน ถ้าเวลาว่างก็เป็นจังซี่ละพี่น้องจ๋า หาอยู่หากิน ถ้ามีแม่น้ำให้ส่อนก็สิส่อนเด้เดี๋ยวนี้ มันบ่มีไห้นะติ ไป ลุยเก็บหม่องอื่นนะ มันต้นน้อยอยู่พี่น้องจ๋า นั่นดิ นี่แหละส่วนมีดตัดลวด หันมาทางนี้บาดนี้ พี่ ต้นมันนะ ไป เหลียวขึ้นไปเขียวอากลากอยู่พี่น้องเอ้ย ต้นกระเทียม มีฮอดต้นหอมพุ้นดิ ถ้าสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ต้นหอมก็มี ต้นหอมน้อย ถ้าสิเก็บอะ ประเด็นมาเก็บต้นกระเทียมจ้ะ ไป ลุยต้นกระเทียมเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ ต้นกระเทียมเฮา ไป ลุยกันค่ะ ป่าพุ้น เขียวอำลามอยู่พุ้น เดี๋ยวให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ แฮงม่วนคักกว่านี้อีก
ทานเป็นดอกก็งาม
เออ ไป
ต้องมาเก็บมาทาเป็นดอก
มากับเพิ่นทุกปี นั่งรถไฟกันมา
นั่งรถบัส
เออ นั่งรถบัสปะได เอาอีกแล้ว พุ้น นี่ หม่องถนน ถนนใหญ่ก็อยู่ฝั่งนั่น กลับมาจอดรถอยู่ฝั่งนี่ พี่น้องก็ย่างข้ามมาเอา นั่งมา 1 ชั่วโมงได้เนาะพี่
อ๋อ แต่ว่าคนไทยส่วนหลายเขาเจ้าไปฝั่ง
ไป
ทางพุ้นมันสิหลาย
ไป มาให้รู้ให้เห็นนำกันเด้อพี่น้องจ๋า เก็บกระเทียมป่านำกัน นี่ จะเป็นสไตล์นี่แหละ กระเทียมป่าว่ารสชาติแบบใดก็คือจั่งกระเทียมบ้านเฮาจ้ะ หอม หอมหวาน ผัดน้ำหอม ผัดน้ำมันหอย คั้นส้มผักลวกไปจั่งซั่น แซ่บเบิดทุกเมนู กิน กุ้ยช่ายก็ทำอร่อย กินสดๆ แฮงแซ่บพี่น้องจ๋า หวาน มันหวานหอม
อ่อนนิ่มเนาะ
เก็บไปไว้ในห้องนี่
มันอีกทีหนึ่ง แซ่บ
กินคับบ้านเลยพี่น้องเอ๋ย เอ้ย อีหลีตั๋ว กินสุดยอดอยู่หั่น กินกระเทียม ไป ไปแล้วค่ะ เอาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวสิได้มีเวลาเก็บกระเทียมแล้วบัดนะ ให้ฮู้เห็นนำกัน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ คงสิใหญ่กว่านี้ให้เฮาเก็บจ้ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย พุ้น ไป แม่เจสันไปแล้ว มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ พี่ทับทิม บ๊ายบายค่ะ